คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำมานานหลายปีแล้วมันถ้ากลัวว่าเออจะผ่อนบ้านลำบาก สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปี price reduction แปลว่าบ้านลดราคา ดอกเบี้ยขึ้นไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์คนก็ยังซื้อบ้าน การทำข่าวแปลว่าอะไร เขาทำให้ขายของ มันทำให้เราตกตื่น สวัสดีค่ะ กิฟทองเปี้ย Realtor นะคะ วันนี้อยากจะขอมาอัปเดตตลาดนิดหน่อย เพราะว่ามีคนหลายคนกังวลดอกเบี้ยมันก็ขึ้น แล้วก็บ้านก็ยังไม่ได้ลดต่ำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนก็สงสัยว่าเออควรจะซื้อดีไหม หรือว่าควรจะเช่าต่อไปหรือว่ายังไงดีคำตอบก็คือต้องซื้อนะคะ อย่ากลัวนะคะ คือยืนยันได้เลยว่ายังไงก็ตามตลาดบ้านเนี่ยก็ยังก็strong อยู่ โดยเฉพาะเขตที่เราอยู่นะคะ DC Maryland Virginia การที่อยู่ที่อาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่าหรืออะไรต่างๆนะคะกิฟพูดย้ำมาตลอดเลยว่าการซื้อบ้านเนี่ยเป็นการที่สร้าง credit income ให้ตัวเอง แล้วก็สร้าง future investment คือหลายคนลองคิดดูนะคะ อย่างเช่น stock market เนี่ย คนบอกว่าเออลงทุนซื้อสต็อกนะ แล้วก็ขายแล้วก็ได้เงินหรือว่าขาดทุนอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือถ้ามองในระยะ long term นะคะ การซื้อบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าเราก็ได้อยู่ไปด้วย แล้วเราก็ได้แบบว่าใช้ benefit หลายอย่างอะค่ะ ก็คือ tax write off ได้ enjoy บ้านตัวเอง ได้แต่แต่งบ้านได้มีความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของบ้านคือ fill up dream นะคะ อันนี้คือเป็นหลักใหญ่ แล้วทำไมต้องซื้อตอนดอกเบี้ยแพง คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำมานานหลายปีแล้ว มันสมควรจะขึ้นตั้งนานแล้ว แล้วมันเพิ่งจะขึ้นปีนี้แล้วขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ก็แสดงว่ามันก็อาจจะลดลงมาบ้าง แต่ว่าคงไม่ลดมาต่ำมากไปกว่านี้เท่าไหร่นะคะ จากที่ขึ้นไปเกือบ หก ตอนนี้ก็เหลือ ห้า กว่า แต่ว่าก็มี prediction เนี่ยก็อาจจะขึ้นไปถึง หก หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนั้นก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก <laughs> แต่คำถามว่าทำไมถึงให้ให้ซื้อตอนนี้ เพราะว่าการซื้อบ้านเนี่ยเราสามารถนี่ structure loan ของเราได้ โดยที่ว่าถ้ากลัวว่าเออจะผ่อนบ้านลำบากก็ใช้เป็นเขาเรียกว่า ARM นะคะ ซื้อเวลาซื้อเนี่ยต้องคุยกับ lender lender ของเราก็จะให้ plan structure ของ loan ให้ให้ได้ดีกว่ากิฟเพราะว่ากิฟเป็น realtor คือ lender ก็จะบอกว่าเออถ้าซื้อตอนนี้ใช้ใช้ short term ARM loan เนี่ยนะคะประมาณ สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีอะไรก็ตาม แล้วพอมันตกลงมาเราค่อย refinance เอาได้ อันนั้นก็คือเป็น option ข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการซื้อตอนนี้นะคะ คือว่าหลาย ๆ buyer เนี่ยคนซื้อบ้านเนี่ยคือซื้อไม่ได้ เพราะว่าดอกเบี้ยมันขึ้นไปสูง แล้วก็ qualification เขาไม่พอ ฉะนั้นเขาเรียกว่าอะไรให้มอง opportunity ใช่ไหมคะ แสดงว่าก็ไม่ต้องมีเราไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นเยอะแยะ เพราะว่าบ้านเนี่ยถ้าเกิดเห็นในตลาดณตอนนี้เห็นว่า listing เนี่ยเอ่อ price reduction price reduction แปลว่าบ้านลดราคา บ้านเมื่อก่อนเข้าตลาดขายภายใน สองสาม วัน ตอนนี้อยู่ถึง สอง อาทิตย์หรือ หนึ่ง เดือน ซึ่งเมื่อก่อนบ้านอยู่ในตลาด หนึ่งเดือน สอง เดือน สาม เดือนเป็นเรื่องปกติมาก แต่ด้วยความที่market มันมันไม่ปกตินะคะในในระยะที่ผ่านมา สองถึงสาม ปีเนี้ยมันก็เลยทำให้เปลี่ยนความรู้สึกว่าง่ายๆ ฉะนั้นถ้าเกิดดูใน history คือเมื่อก่อนดอกเบี้ยขึ้นไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์คนก็ยังซื้อบ้าน ฉะนั้นนะคะอย่าไปอย่าไปกลัวแตกตื่นกับข่าวที่มันมี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าฟังข่าวเนี่ยอย่าไปฟังข่าวแบบทั่วไปมันทำให้เราตกตื่น การทำข่าวแปลว่าอะไร เขาทำให้ขายของโฆษณาขายของเนี่ยนะคะทำให้คน depress แล้วก็ blame นู่น blame นี่เหมือนนักการเมือง blame war blame นู่นนี่ economy นู่นนั่นนี่ ฉะนั้นเราต้องมองถึงว่าเราเป็นยังไงนะคะ นั่นนั่นคือสิ่งที่เราต้องการคือว่า หนึ่ง income เรายังพอมีอยู่ไหม ถ้ามีอยู่ income credit เราดี แล้วดูสภาพของเราเราก็มาตั้ง goal ไว้ว่าเราจะซื้อได้ปีนี้ไหมหรือซื้อปีหน้า ฉะนั้นสิ่งพวกนี้ค่ะเป็นอะไรที่เรา plan ชีวิตกิฟชอบมากเลยในการตั้งหลัก plan ชีวิตเนี่ยคือว่าอยากจะช่วยเหลือกลุ่มคนไทยของเราให้รู้จักคิดมองการไกล โดยเฉพาะเราอยู่ต่างประเทศนะคะ เราคือไม่อยากให้อยู่แบบอยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไปวันๆ ต้องมองว่า หนึ่ง สี่ ปีผ่านไปในอนาคตเราจะเป็นยังไง ห้า ปีผ่านไป สิบ ปีต่อไปเราจะเป็นยังไง ครอบครัวเราจะอยู่ยังไง ฉะนั้นสิ่งพวกนี้แหละค่ะ ก็เริ่มจากการสร้างเนื้อสร้างตัว โดยการสร้างบ้าน สร้างสร้างสะสมเครดิต แล้วก็ซื้อบ้านตั้งหลักของเราให้ไปอยู่ได้ความมั่นคง พอมีบ้านแล้วมันรู้สึกว่ามีความมั่นคงไหมเพราะว่าบ้านขึ้นราคาเราก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเรามีรายได้ เรามี appreciation ถึงต่อไปมีอะไรตกต่ำขึ้นมาหรือว่า อีกสิบปีเราจะ retire กลับไปอยู่เมืองไทย เราก็ยังขายบ้านเป็นเงินของเราเองนะคะ <laughs> ฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์ investment หรือว่าบ้านเช่า คือให้กิฟให้คำปรึกษาได้เลยค่ะ ตอนนี้ประสบการณ์ก็คือเกือบ สิบสาม ปี แต่ว่านั่นคือมี license นะคะ แต่ว่าซื้อบ้านขายบ้านเนี่ยก่อนหน้านี้มามานานละ ก็อยากจะให้ความรู้ทุกคนว่าการซื้อบ้านเป็นสิ่งที่ดีสร้างความมั่นคงให้เราได้อยู่ในประเทศที่ fit in กับอเมริกา ฉะนั้นนะคะมีปรึกษาอะไรเกี่ยวกับบ้านหรือว่าเรื่อง loan ก็โทรมาเดี๋ยวกิฟจะแนะนำให้ lender แล้วก็คุยกันช่วยเหลือกันนะคะ เจอกันใหม่อย่าลืมติดตาม YouTube แล้วก็อยากจะได้topic อะไรเกี่ยวกับบ้าน หรือว่าซื้อขาย อสังหาร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำธุรกิจก็ กิฟก็มีคนรู้จักแล้วก็มี lender ที่ให้คำปรึกษาได้นะคะ subscribe YouTube ของเราเจอกันตามโซเชียลมีเดียนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Hi, I'm Glenn.
Hi, I'm Gift.
If you or someone you know is looking to buy, sell, or invest in real estate here in the D C area, we want to talk to you.
Contact us, and we also are licensed in Maryland, D C, and Virginia. Would love to serve you.
Call us at seven oh three, seven oh seven, zero three three four, or you can visit us on the web at two three homes dot com.